สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผม Hiruzen Channel เช่นเคยนะครับและตอนนี้อยู่เกมที่ชื่อว่า Pokemon Unite นะครับเป็นเกมที่เปิดใหม่วันนี้ตอนบ่าย 2สดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะต้องถามว่าผมเล่นเป็นไหมผมก็ยังเล่นไม่เป็นหรอกครับเพราะเพิ่งจะเล่นพร้อมกับทุกคนนี่แหละไปดูกัน ซึ่งเกมนี้ความแตกต่างมันเป็นเกม MOBA นะเป็นเกมแนว MOBA แต่ว่าความแตกต่างมันคือการที่ว่าเราไม่ต้องออกของแล้วก็ ป้อมเนี่ยเราต้องฟาร์มเลยว่าเราต้องไปฆ่าพวก monster แล้วก็ฆ่าฮีโร่ทีมตรงข้ามนะทุกคนนะแล้วถึงจะได้ลูกบอลไปแล้วก็เป็น dunk ป้อมทีมตรงข้ามกันนะทุกคน ดูกันจะเป็นเอ้ยตรงนี้เล่นได้นะเพื่อน ข้ามมาดิเอ้ยตายนะตายนะเงี้ยไหวอยู่นะไหวอยู่ไหวอยู่อู้อู้ ก็มาดี มาดิครับมาดิครับ อุ้ยอุ้ย ต้องกระแทกหน้ามัน มัดตั้งตายเรียบร้อยแตก <laughs> ทุกคนว่าเกมนี้เป็นเกมที่ภาพน่ารักมากทุกคนนะภาพสวยมากๆเลย มาเด็ดต่อยต่อยต่อย ต่อยภาพมันน่ารักดีทุกคนโดยเกมนี้นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดคือ2เลนหลักก็คือเลนบนเลนล่างแล้วก็มีตำแหน่งของป่านะแต่ผมยังไม่เคยลองเล่นว่าป่าเล่นยังไงนะทุกคนนะ โอ้ยโอ้ยนะครับเพื่อน กูแตกเน่แหะ โอ้เจอแต่ไม่เป็นไรทุกคนยังเกิดไวอยู่เกิดไวอยู่เกิดไว มาแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันกูจะตบมึงเพื่อนมาแล้ว ภาพมันสวยดีนะทุกคนผมว่าไหมภาพน่ารักดีนะทุกคนนะ ไอ้สองอันนี้นี่เป็นเลือดนะทุกคนนะเวลาเลือดโลเก็บเลือดได้นะครับ เนี่ยพึ่งเนี่ยมันได้ลูกบอลเยอะนะทุกคนนะ ตี โอ้โอ้มันตายนะอย่างงี้ตายนะครับอย่างงี้ตายเรียบร้อย แล้วก็มาดังกดค้างทุกคนนะแล้วก็ดัง มัมเขาให้นี่มันจะตรงนั้นมันจะเต็มทุกคนแล้วบางป้อมมันก็จะแตกไปนะทุกคนนะเกมนี้เราไม่สามารถตีป้อมเพียวๆได้นะทุกคนเราต้องแบบว่าเก็บแต้มมาแล้วก็มาเก็บลูกบอลนะผมขอเรียกว่าลูกบอลแล้วกันต้องเก็บลูกบอลมาแล้วก็มาดังป้อมเอาให้แตกนะทุกคน อะไรอะตัวอะไรนะเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะตายนะเรียบร้อยตายไปแล้ว เนี่ยพอเราฆ่าเขาตายมันจะมีลูกบอลตกขึ้นมาทุกคนเราก็แค่เก็บลูกบอลมาไว้ทุกคนก็สังเกตตรง ค่าแตกข้างล่างมาที่ผมของผมตอนนี้ขึ้นอยู่14เนี่ยก็คือมันค่าลูกบอลนะทุกคนนะตอนนี้ผมเก็บดันได้แค่30นะทุกคนนะพอได้30ผมก็ต้องไปดังป้อมละ พอถ้ามันเกินกว่านั้นมันจะไม่สามารถเก็บได้ไงทุกคน วิ่งไหววิ่งไหว มันดีมันดี เฮ้ยได้ มับก็ให้ตายนะอย่างนี้ตายนะเพื่อนอู้ตายนะมัดเพียงควายตายตาย ตายตายตายเฮ้ยโอ้ยไม่ตาย ไม่ <laughs> เป็นไรเอ้ยเจอโจทย์ อยู่ไม่ได้ <laughs> ต้องตัวมันลุมนะทุกคนนะ น้องตุ๊ก ไหวหรือเปล่าทำใจเธอดูก็มาดีก็มาดีครับมาดีมาดีเฮ้ยเพื่อนกูมาแล้วกูต้องจัดแล้วกูต้องสวนแล้วเพื่อน กูต้องสวนแล้ว ต้องสวนแล้วนี่หมั่นไส้จะไปหนึ่งหมัด KO กันเลยเดียวเชียว แล้วทุกคนแนะนำว่าไม่ให้มาตีตัวพึ่งนะทุกคนพึ่งมันได้ไอ้ลูกบอลเยอะนะทุกคนนะ ตีตีตีไป แล้วมาดังป้อมนอนทุกคนยืนดังดัง มับแตกเรียบร้อยแล้วป้อมนะทุกคนเห็นไหมพอป้อมมันเต็มพอมันดังเราดังครบ จำนวนที่เขาต้องการแล้วที่กำหนดเราจะได้ป้อมแตกนะทุกคน อยู่นี่เอ้ยไม่ถึงว่า โอ้มันสวนมาทุกคนมันสวนว่าต้องจัดละ สวนเนาะเอ็งคิดจะเล่นแง่กับพี่น้องตาย เนี่ยแล้วก็ฟาร์มต่อทุกคน <laughs> มีแค่นี้ ฟาร์มต่อ โดยรวมมันเป็นเกมที่ สนุกดีนะผมว่า เอาตายนะตายนะเอ้า อุ้ยเอ้ยเอาได้อยู่สวย พี่คิดว่าจะเฟี้ยวกันนี้มาน้องทำจริงเหอะ สวยสวยจัดตัวนี้มันคือตัวอะไรทุกคนคือผมไม่ใช่คนที่ดูการ์ตูนโปเกมอนนะทุกคนนะสามารถบอกผมได้ว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะทุกคนนะ โอ้อะไรตาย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 ไปดีตายไปดีลอย จะวัดเหรอจะวัดเหรอมาดีมาดี แล้วก็ว่าถ้าเราเลือดน้อยเราสามารถวิ่งเข้าป้อมเราได้นะทุกคนนะแล้วแบบเราจะได้เลือดมา200นะทุกคน ตัวอะไรวะน่ะเอ้ยเท่ว่ะ แตกเอ้ยโหใช้เวลาในการไล่อันตินานนิดนึงนะทุกคนนะ ได้ต่อเวลาเราอันติเราอยู่วิ่งไวเลยทุกคนแต่ว่าแจมอยู่นะผมว่า เอาเดียวดิ ข้างล่าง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  ต้องรับข้างล่างก่อนนะทุกคน มารับแล้วจ้ามารับแล้วจ้าเอาดิ โอ้โอ้โอ้หุยมันพาเรากลับวะงี้ต้องตายงี้ต้องตายอย่างงี้ต้องตาย รอ skill รอ skill แล้วก็ไปลาดมันปักเขาให้เรียบร้อยตาย เราลาดไม่ได้นะทุกคนเมื่อกี้นี้ ไม่กลับตายนะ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  ตายนะตายนะเอาตายนะตายเอาโอ้ยบิงบิงไปบิงมาต่างคนต่างบิงเลี่ยมเยอะทั้งคู่ ไม่กลับมึงจะตายกูจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาโอ้ มาดิ มาดิวะ โอ้ โอ้ยไอ้เกดเดี๋ยวเราได้เลือดทุกคนจะไปฆ่ามันทุกคน กูจะฆ่ามึงเพื่อน รีเลือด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 ต่อรีเลือดต่อ มาเหรอจะมาเหรอเอ็งจะวัดเชิงกับพี่อะน้องคิดจะวัดเชิงกับพี่อะโอ้โอ้มาดิ ก็ไม่เคยวัดวานอยู่แล้วตายนะตาย ตายนี่เรียบร้อยตาย อยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้าเดี๋ยวเราตีพึ่งกันคนนะฟาร์มนะเอ้ยมันมามันมามันมา เฮ้ยเพิ่งมาตีเราเฉยเลย เฮ้ยเพื่อนเราเข้าอ่ะเพื่อนเราเข้าว่ะ โอเค แหมทีมข้างเขาไม่เขาแบบไม่ช่วยไม่มาฆ่าเลยไม่มาช่วยหาอะไรแล้วลิ้นพันหมดละ ปล่อยบอลคุณกี้ไปเรียบร้อยอุ้ยแรงอยู่นะเรา เอาเจ็บนะอย่างนี้ตาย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 นะ ตายนะ ตายเห็นไหมทุกคนเวลาลูกบอลมันเต็มแล้วเราไม่สามารถเก็บเพิ่มได้ไหมทุกคนนะตอนนี้ผมตัน40แล้วผมเดินมาเก็บไม่ได้นะทุกคนนะ เอ้ยอะไรเฮ้ยเพื่อนโอ้ย sorry sorry ยู เนี่ยจ้าโอ้ยเต่าวิ่งเต่าวิ่งโอ้ ขอโทษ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  กูจะสวนมึงกลับละกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง มาดิตายตายนี่ฮาเปงฮาเปงฮาโปง ฮาทั้งหมดทุกเรื่องฟาร์มต่อทุกคนฟาร์มต่อตอนนี้เริ่มแรงแล้วทุกคนเลเวล11ละ เริ่มแรงเริ่มแรง กลับบ้านก่อนทุกคน เกมนี้มัน warp กลับบ้านไหวอยู่นะผมว่า ไปละจ้าวิ่งละจ้าต่อยิกยิกต่อยิกยิก เฮ้ยข้างล่างไหวอยู่น่ะ ฆ่ามันทุกคนเราจะไปฆ่ามันทุกคน กูจะฆ่ามึงอ้าวไปหมดแล้ว ตามมันตามไล่เลยไล่เลยไล่เลยเพื่อนไล่เลยไล่เลยไล่เลย ไล่ไล่ไล่ไหวอยู่ไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่กูจ้วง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 ยับกูจ้วงยับ เออสวยเพื่อนสวยสวย ดังดังแล้วดังแล้วเพื่อนดัง ยิงเก็บลูกบอลไปเยอะมันยิงโหลดช้าทุกคนนะ แต่ว่าเอ้ยอะไรนะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า จะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงนี่แตกเรียบร้อยเอาตายนะอ้าวเรียบร้อยแตก ตรงนี้ตัวนึงแล้วเปล่าก็มาดิก็มาดิครับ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  มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับนี่ ใครว่าหนีก่อนเราให้กลับมาจัดการใหม่ทุกคนนะ โอ้ sorry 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 อะไรล่ะจะเอาไงจะเอาไงเอาไงเอาไงมาดิครับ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  ไล่มัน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 แล้วมันจะสวนมาทุกคนมาตายนะอย่างนี้ตาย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 ตายเรียบร้อย พี่เอ้ยอย่าเฟี้ยวกันนี้มาน้องทำจริงเหอะ เลยเวลาอีก1 นาทีอีก2 นาทีทุกคนนะ ไอ้ตรงตัวใหญ่นี่คือบอสนะทุกคนนะเราต้องช่วยกันลุมตีนะทุกคนเพราะตีคนเดียวไม่ไหวนะแนะนำให้มาลุมตีนะทุกคนนะ ตีที่มันตีตีตี พูด ไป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 ตีมันจบได้นะเพื่อนไปไปดังเลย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 ดังดังดัง ดีปร ปรอี ตัวนี้มันโหดไปทุกคนปะตัวนี้มันโหดมากนะผมยังไม่ได้ลองเล่นบิกาจูนะทุกคนนั้นแต่ว่าคลิปหน้ามันมาเล่นแล้วกันทุกคน จบเลยเพื่อนจบเลยเพื่อนจบเลยจบเลยจบเลยเพื่อนจบเลยจบเลย จบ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  เอ้ย ไอ้เต่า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 ต่อยต่อยต่อยตายนะตายนะโอ้ sorry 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 โอ้อยู่ไม่ได้ละจ้าอยู่ไม่ได้ละจ้า อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ กลับบ้านเอ้ยตัวนี้ไม่เคยโดนตีเนี่ยเพื่อนเรียบร้อยโดนไปหนึ่งหมัดพระราชทาน เอาดิฆ่ามันฆ่ามัน กูจะฆ่านะมันกูจะฆ่านะกูต่อยนะกูแยบแยบหนึ่งหมัดตรงๆบิงไปบิงมาโหโคตรโกงอะตัวแม่งก๊อตไปหรือเปล่า เอาดิเพื่อนไอ้เต่าเหรอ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 เรียบร้อยตายเรียบร้อยว่าจบเป็นจบจบจบ เราน่าจะชนะนะทุกคนนะ เอาดิเฮ้ยสวน สวนสวนเพื่อนสวน แล้วแต่เราต้องหนีทุกคนเพราะเลือดเราน้อยนะทุกคนไม่ไหวนะน่าจะโดนทีเดียวแล้วก็ตายแล้วอะ กลับบ้าน ต้องชนะแล้วทุกคนจังหวะนี้ชนะแล้ว30 วิ แล้วทีมเราน่าจะชนะนะดูจากรูปเกมแล้วอะเพราะว่าผมดังสามทางไงปะ ถ้าทีมตรงข้ามมันยังทำอะไรป้อมเราไม่ได้เลยสักป้อมหนึ่งเอ้ยได้ป้อมเดียวข้างบน ชนะแล้วต้องชนะแล้วเพื่อนต้องชนะแล้วต้องชนะแล้วกำลังไปเพื่อน สู้ชนะมาดูที่แต้มห่างเท่าไหร่600โอ้โหห่างกันเป็นโย่เลยทุกคน ครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปละ